ข่าวประจำรายการวันนี้แม้จะเหมือนเช่นเคยที่เราจะพูดถึงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งวางแผงเช้าวันพฤหัส แต่ที่แตกต่างอย่างยิ่งก็คือ ต้อง ตำหนิหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ วันนี้ครับ วันนี้เป็นวันครบ สิบแปด ปี สิบเก้า กันยา การทำรัฐประหาร ใน ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งแรก และเป็นการทำรัฐประหาร หลังสงครามเย็นครั้งแรกซึ่งมันหมดยุคเวลาของการรัฐประหารแล้ว และเป็นการรัฐประหาร ที่ทวนกระแสที่สุด นั่นคือ ผู้ที่กระทำการรัฐประหารนั้นได้สร้างความเสื่อมเสียเชื่อมโยงไปถึงในวังคือพลเอกเปรมติณสูรานนท์ ที่แม้จะไม่ใช่หัวหน้าคณะรัฐประหารเองแต่ โดยเงื่อนไข พลเอกเปรมได้เดินสาย เรื่อง คอกม้าเจ้าของคอกม้าจ็อกกี้กับม้า เพื่อจะส่งสัญญาณให้ทหารทั่วไปปูพื้นฐานว่า มีคำสั่งให้มีการรัฐประหาร ดังนั้นการรัฐประหาร ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า นั้นการทวนกระแสประวัติศาสตร์เช่นนั้นเอง จึงทำให้เกิด การ ต่อต้าน โดยเฉพาะรูปการจิตสำนึกที่เกิดขึ้นในเวลานั้น ก็คือ ลุงนวมทองไพรวันครับ ลุงนวมทองไพรวันซึ่งเป็น คนขับแท็กซี่ ในวันที่ สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า ลุงนวมทองไพรวัน ตัดสินใจขับแท็กซี่ ชน กับรถถังในวันที่ สามสิบ กันยา ดังนั้นข่าวประจำรายการวันนี้ ผมจึง ทำฉากพิเศษ จากฉากทั่วไปที่เรามีนะครับ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ สิบแปด ปี ของการรัฐประหาร สิบเก้า กันยา ที่มันบอกให้เห็นว่ายุคประวัติศาสตร์นั้น มันได้เปลี่ยนแปลงโดยพื้นฐานจากการรัฐประหารทั่วไป เพราะตลอดระยะเวลาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นั้นการรัฐประหารนั้นผู้ที่ถูกรัฐประหารไม่มีโอกาสได้กลับมาบริหารรัฐอีกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ท่านปรีดีพนมยงค์ จอมพลปถูกสลิดรัฐประหาร จอมพลถนอม ที่ถูกประชาชนลุกฮือขึ้นโค่นล้ม หรือแม้กระทั่ง การรัฐประหาร เมื่อสิบแปดเอ่อเมื่อหกตุลาคม หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชพรรคประชาธิปัตย์ถูกรัฐประหาร มีคนเดียวเท่านั้น และนี่คือจะต้องจารึกประวัติศาสตร์และจะต้องพิจารณาถึง ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในเชิงโครงสร้างและรูปการจิตสำนึกคือ นายทักษิณชินวัตร สามารถกลับมาเป็นรัฐบาลและคุมไอ้คนทำรัฐประหารอีกทีหนึ่งครับ การรัฐประหาร เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนนั้น คนที่ทำรัฐประหารจริงๆคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นี่พูดกันให้ตรงไปตรงมาครับ ที่ใช้ อำนาจในฐานะประธาน ประธานองคมนตรี และ นายก จากการรัฐประหารเป็นภาพสะท้อนที่บอกความจริง ว่าใครเป็นคนทำรัฐประหารคนนั้นจะได้มาขึ้นมาบริหารประเทศ ก็คือพลเอกสุยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี ซึ่งถือเป็นลูกเลี้ยงของพลเอกเปรม เพียงแต่ว่าข้อเท็จจริงเหล่านี้ คนที่เป็นตัวละครใน การกระทำการอาชญากรรมทางการเมืองนั้น ไม่กล้าพูดความจริง พลเอกเปรมนั้นไม่ต้องพูดความจริงเพราะแกตายไปแล้ว พลเอกสุรยุทธ์ยังอยู่ครับเป็นประธานองคมนตรีอยู่วันนี้ ไอ้บังอยู่ครับ ภาพสะท้อนของไอ้บังก็คือเป็นตัวแทนที่ขณะนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยในทางตำแหน่งทางการเมือง แล้วก็ได้รับบทเรียนที่สาสมที่สุดเจ็บปวดที่สุด ก็คือ เมื่อ ออกมาตั้งพรรคการเมือง ได้สสสองคน ความล้มเหลวต่อมาการรัฐประหารโดยอายุธอีก ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้มันบอกถึงชุมนุมที่ผมบอกท่านหลายครั้งว่าไอ้สามปอชุดนี้เนี่ย ปอป๊อกปอป้อม ปอประยุทธ์เนี่ย มันคือกำลังสำคัญในการรัฐประหารเมื่อสิบเก้ากันยา สี่เก้า ดังนั้น ทุกคนกำลังเดินบนเส้นทางเดียวกัน ของไอ้ ไอ้บัง คือจบชีวิตการเมือง และไร้เกียรติยศในทางประวัติศาสตร์ มีคนได้พูดถึง รำลึกถึงเหตุการณ์สิบแปดปีสิบเก้ากันยา ในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่มีเลย ผมก็พยายามจะตรวจเช็ค เอ่อ เฟซบุ๊ก ต่างๆได้เห็น เฟซบุ๊ก อันหนึ่งครับ ที่ใช้ชื่อว่า ลูกไฟ ประประพัฒสอน คุณลูกไฟประพัฒสอน ได้เขียนใน เฟซบุ๊ก สั้นๆ ผมขออนุญาตเอามาอ่านให้ท่านดูเพื่อจะเป็นจุดประกายไฟให้เราเห็นถึง การคิดต่อไป ว่าการรัฐประหารเมื่อสิบเก้ากันยานั้นไม่สามารถจะทำลายรูปการจิตสำนึกประชาธิปไตยของประชาชนได้ จึงทำให้ พอเสร็จสิ้นการรัฐประหารออกรัฐธรรมนูญ ปีห้าสิบ ฝ่ายประชาธิปไตยก็กลับมาชนะการเลือกตั้งอีก และ จนถึงวันนี้ว่ากันจริงๆแล้วตลอดระยะเวลาสิบ แปดปีนั้น เผด็จการไม่อาจจะทำลาย รูปการจิตสำนึกของฝ่ายประชาธิปไตยได้ คุณลูกไฟ ประพัฒสอนบอกว่า ยังจำได้สิบเก้ากันยาสี่เก้า วันที่ประชาธิปไตยของประชาชนถูกทำลาย ยกเลิกรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ ที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดเท่าที่คนไทยเคยมีมา เปิดศักราชทำลายสิ่งที่พวกปฏิกิริยาเรียกว่าระบบทักษิณ ทำลายทั้งตัวบุคคลและสิ่งที่รัฐบาลทักษิณสร้างขึ้น แต่วันนี้แม้จะผ่านไปสิบแปดปีแล้วนโยบายที่รัฐบาลทักษิณได้มอบให้แก่ประชาชนคนไทยนั้น ยังอยู่และยังคงเป็นประโยชน์แก่คนไทยทั้งชาติ เป็นเสาหลักทางการเมืองที่เผด็จการไหนๆก็ทำลายไม่ได้ครับ วันนี้ชัดเจนที่สุด ว่าสิบแปดปี วาทกรรม ที่ประนามระบบทักษิณ คือการใส่ร้ายป้ายสีทำไมอย่างนั้นพิสูจน์ได้นี่ครับทำไมอย่างนั้นทักษิณจะกลับมาได้ยังไงวันนี้ ดังนั้นผมจึง ปักหลักยืนหยัดที่จะต้องพูดความจริงกับท่าน ใครจะบอกว่าเป็นเพื่อไทย ไม่ ไม่ไม่เป็นก้าวไกลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่คือความจริงครับ โดยยุทธวิธีต่างๆ มันไม่สามารถจะทำให้ทักษิณกลับมาได้ถ้า ไม่มีฐานความคิดของประชาชน เป็นฐานที่ยืนยาวมาเกือบยี่สิบปี ดังนั้นเหตุการณ์วันนี้ รูปธรรมต่างๆที่เกิดขึ้น บุคคลที่แอบแฝงมา แอบอ้างตัวเองว่าเป็นนักประชาธิปไตยเริ่มตั้งแต่ไอ้บัง ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา มาเลือกตั้ง ก็ได้สสคนเดียวสสเขตคนเดียว ได้สสปฏิริษีหนึ่งคนมีสองเสียงในสภา ถามไอ้บังดูเถอะครับว่า ประชาชนคิดยังไงกับมัน ไอ้ยุทธวันนี้ ก็เหมือนกัน เพียงแต่แสดงบทบาทได้มากหน่อย ยาวกว่าไอ้บัง อีกคนหนึ่งที่พยายามจะแสดงบทบาทเป็นนักประชาธิปไตยแต่วันนี้ก็เปิดโปงตัวเองแล้วคือพลตำรวจเอกเสมีเสรีเตมีเวทหรือใครจะเรียกเสรีพิสุทธิ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนที่ผมวงไว้เห็นไหมครับ ยืนอยู่กับคณะรัฐประหารชัดเจน ถ้าจะบอกว่าพลตำรวจเสรีต้องยืนคู่กับไอ้บังเพราะ ถูกไฟบังคับ แต่วันนี้ก็พิสูจน์ว่ารูปการจิตสำนึก ของพลตำรวจเสรีนั้นเป็นเผด็จการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าการจะแสดงออก ตำหนิประชาชนที่ไม่ยอมเลือกสสพรรคของตนเองว่าโง่ ไม่ว่าการพูดออกจากปากพลตำรวจเอกเสรีเอง ที่ทำการโค่นล้ม รัฐบาลคุณสมัคร ด้วยการสั่งให้ลูกน้องเปิด ประตูทำเนียบรัฐบาลให้เกิดสนับสนุนการก่อจลาจลยึดทำเนียบรัฐบาล ดังนั้นวันนี้พลตำรวจเอกเสรีก็ถูกตอบ แทนตอบโต้จากประชาชนอย่างสาสม คือได้สสบัญชีรายชื่อคนเดียว เป็นการฟลุกที่สุด และวันนี้พลตำรวจเอกเสรีก็แสดงบทบาทรูปการจิตสำนึกที่เป็นเผด็จการที่สุดให้ท่านเห็น ผมถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้นั้น ใครจะบอกว่าการระบอบประชาธิปไตยล้มเหลวไม่จริงครับมันพัฒนาขึ้นตลอดเวลา เพียงแต่รูปการการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยที่ต่อสู้กับเผด็จการนั้น มันไม่มี สิ่งที่เรียกว่าอาวุธหรือไม่มีความรุนแรงแต่ว่า มันเหมือนน้ำครับมันท่วมเรื่อยท่วมเรื่อยลุกลุกเผด็จการไปเรื่อยครับ ดังนั้นลุงนวมทองจึงเป็น สัญลักษณ์ ที่ทุกคนไม่อาจจะลืมท่านได้ และแน่นอนที่สุด อนุสาวรีย์ของลุงนวมทองจะเกิดขึ้นแน่นอน เพียงแต่ระยะเวลานี้การร่วมแรงร่วมใจกันของประชาชนการผนึกกำลังหรือในหนึ่งก็คือบรรยากาศของ รูปการจิตสำนึกของ การต่อต้านรัฐประหารนั้นแม้จะครอบคลุมทั้งสังคมแล้วเพียงแต่อำนาจการจัดตั้ง อำนาจการเมืองตัวจริง ยังไม่ได้เกิดยังไม่ได้ก่อรูปอย่างแข็งแรง ที่จะสร้างอนุสาวรีย์ให้ ลุงนวมทอง นี่คือภาพที่ รถ แท็กซี่ของลุงนวมทองขับชน รถถัง จนกระทั่งทหารวันนี้ได้เห็นรูปการจิตสำนึกของประชาชนแล้วว่าการรัฐประหารนั้นจะถูกการต่อต้านเสมอ และจะขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับ วันที่สามสิบกันยายน ลุงลุงนวมทอง ขับรถแท็กซี่ชนรถถังและยอมพลีชีพ รูปการจิตสำนึกที่ว่านี้ การรัฐประหารปีห้าเจ็ดของอยุธ ก็ขยายตัวการต่อต้านมากขึ้น สถานีโทรทัศน์ Sunai TV การลี้ภัย ออกมาต่างประเทศและตั้งสถานีต่อต้าน เผด็จการวันนี้ที่ไม่อาจจะทำไม่อาจจะทำให้เผด็จการครอบงำได้ ย้อนกลับไปเหมือนเดิมได้นี่ก็คือรูปการที่เราเห็นชัดเจน การต่อสู้ของประชาชนในรูปการต่างๆนะครับ ได้ทำบันทึกไว้ในปฏิทิน คือวันที่สามสิบ รำลึกถึงลุงนวมทองขับรถถังชน ขอโทษขับรถแท็กซี่ชนรถถัง ที่ผมบอกว่าต้องตำหนิ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็คือวันนี้ไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับใด ลงข่าว เพื่อรำลึกถึง เหตุการณ์ร้าย ที่กระทำการที่ทหารทำการรัฐประหารในเหตุการณ์สิบเก้ากันยายนเลย และวันนี้รูปการจิตสำนึก แนวคิดเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรค ที่ไอ้คนทำรัฐประหาร โดยไอ้บัง จนถึงวันนี้ ไอ้ยุทธก็รัฐประหารต่อ ก็ยังต้องทำ โครงการต่อเชื่อมโครงการของทักษิณต่อไป ถึงขนาดเอาไปโกหกในสหประชาชาติว่าเป็นของมันเอง แล้วอย่างนี้สามสิบบาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้านและนโยบายดีๆหลายอย่างที่ทักษิณได้วางไว้ แล้วมึงจะมาด่าว่า ระบบทักษิโนมิกไม่ดีได้ยังไง แล้วคุณจะมาด่าทักษิณว่า นโยบายของทักษิณนี้ เลวร้ายได้ยังไง ดังนั้นการกล่าวโจมตีทั้งหมดตั้งแต่สิบเก้ากันยายนสี่เก้ามา และก็ประสบกับความพ่ายแพ้มาทั้งหมดของพวกคณะรัฐประหารนั้นนั่นคือการโกหก มาดูหนังสือพิมพ์พาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ที่วางแผงทั้งหมด ไม่มีฉบับใดรำลึกถึงเหตุการณ์เลวร้ายเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว เลยนะครับ แต่ว่า มีหนังสือพิมพ์บางฉบับไม่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่ผมว่าการลงข่าวนั้นมันบอกสถานการณ์เองว่า ระบบประชาธิปไตย ยังขับเคลื่อน อยู่ตลอดเวลาเช่นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เพื่อไทยกับประชาชนปักธงรื้ออำนาจ มุ่งเป้าศาลรัฐธรรมนูญ การพาดหัวอย่างนี้บังเอิญ ประจวบเหมาะกับเรื่องการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญพอดี เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่แก้ทั้งฉบับนะครับ จะเรียกว่าเป็นยุทธวิธีหรือเป็นเรื่องที่จำเป็น เพื่อที่ผลักดันให้สถานการณ์เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนั่นก็คือการแกะรัฐธรรมนูญที ทีละส่วน และเป็นที่มาของชัยชนะ ที่ฝ่ายประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลวันนี้ถ้าท่านนึกย้อนหลังกลับไปนิดหนึ่งว่า ตอนที่อายุธเป็นนายกรัฐมนตรีตอนปลายก็มีการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องบัตรเลือกตั้ง สองใบกับใบเดียว ไอ้ยุทธมันใช้เป็นใบเดียวแล้วก็ใช้เงื่อนไข ไม่ให้พรรคการเมืองที่มีฐานเสียงประชาชน ได้สสเขตแล้วให้ได้สสบัญชีรายชื่อ นั่นก็เป็นวิธีการอันหนึ่งที่ เรายังไม่สามารถจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้ในเวลานั้น แม้กระทั่งเวลานี้ก็เหมือนกัน แม้ดูเหมือนบรรยากาศดีแต่ในทางปฏิบัติ ผมว่า จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันขอให้ภาพข่าวที่ผม เรียนกับท่านนี้ เป็นส่วนสำคัญนะครับ คือเพื่อไทยจับมือกับพรรคประชาชน เอาประเด็นสำคัญสำคัญหกประเด็นก่อน แก้รัฐธรรมนูญหกประเด็นโดยเฉพาะ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ มาตราสองร้อยห้าสิบห้า ที่จะต้องเปิดทางให้แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้ เพราะมาตราสองร้อยห้าสิบห้านี่แหละครับ ที่มันขมวดปมไว้ ไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้โดยง่ายจะต้องทำประชามติสองรอบสามรอบวุ่นวายไปหมดเนี่ย นี่คือการพังทลายทีละส่วน ของเผด็จการแต่นั่น ต้องประกอบด้วยความสามัคคีของฝ่ายประชาธิปไตย ดังนั้นรายการ Sunai TV จึงเรียกร้อง สมานประสานแนวร่วม นะครับ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเรื่องเล็กๆน้อยๆขัดแย้งกันให้มันผ่านไปใครจะด่าใครใครจะว่าใครให้มันผ่านไปแต่หลักๆฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องทำความเข้าใจกัน ส่วนสสคนไหนจะมีรูปการจิตสำนึกหรือว่าสำนึกสั้น จะด่าว่ากันระหว่างพรรค ผมไม่ถือเป็นสาระนะครับนี่บอกกับท่านก่อน มีหนังสือพิมพ์ เอ่อไทยรัฐที่ลงเรื่องรัฐธรรมนูญผมจึง เอ่อสรุปว่า แม้จะไม่ได้จงใจโดยตรงเพราะไม่ได้พูดถึงเรื่อง สิบแปดปีสิบเก้ากันยาแต่ก็สะท้อนภาพ ของการต่อสู้ ในทาง ทางการเมืองรัฐสภา นะครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มติชนก็เช่นเดียวกันครับ มติศาลสอยรัฐมนตรีสสสว ไม่ใช่ห้าต่อสี่ ก็ปลดนายกได้ จะต้องแก้ให้เป็นสองในสามครับ ใน ศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนต้องได้หกต่อสามครับ ถึงจะได้มีผลไม่ใช่ ไม่ใช่นิด ไม่ใช่มีเงื่อนไขอย่างที่ผ่านมา ยุบพรรคก็เหมือนกัน แต่แน่นอนที่สุด ชัยชนะจะต้อง อนาคตข้างหน้าคือต้องแก้ทั้งฉบับลดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญลง แต่อันนี้ก็ถือว่าลดลงแล้วในบางส่วนนะครับแต่ยังไม่ยังยังไม่ได้ดำเนินเอ่อยังไม่ได้ ยังไม่สุดท้าย ก็เตรียมการที่จะยื่นแล้วนะครับเพื่อไทยชงแก้รัฐธรรมนูญหกปม ท่านดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ มติชนลงข่าวเดียวกัน ในทางบวก ข่าวเดียวกันหนังสือพิมพ์เผด็จการ ติ่งเผด็จการเต็มที่อย่างไทยโพสต์ลงในทางลบ บอกว่าลิบดาบศาลรัฐธรรมนูญ นี่แสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นบิดาของไทยโพสต์นะครับ ที่ไทยโพสต์จะต้องปกป้องศาลรัฐธรรมนูญที่เราเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละครับ เห็นไหมฮะมันนี่ผมว่านี่นี่คือรายการ เติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ดังนั้น เรื่องของการเสนอข่าวอย่างเดียวเราก็ต้องทำให้เห็นเราต้องเจาะให้เห็นชัดว่า มันมีค่าย ของสื่อมวลชน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปประณาม สื่อทุกฉบับนะครับ พยายามประสานแนวร่วมที่สุดแต่วันนี้ ไม่มีฉบับใดพาดหัวเลยครับในเหตุการณ์ สิบแปด ปี สิบเก้า กันยา พอเสร็จจากข่าวอันนั้น ก็เป็นหนังสือพิมพ์วางแผงเช้านี้ก็เป็นข่าวทั่วไป เริ่มต้นจาก Daily News นะครับ พูดถึงเรื่อง แจกเงินหมื่น กับน้ำท่วม และก็ เรื่องที่พูดถึงทุกฉบับ อีกอันหนึ่งก็คือ พูดถึงเรื่องการขาดจะขาดอายุความ ของคดีตากใบ จริงๆเรื่องคดีตากใบนี้ก็ไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับไหนให้สติให้ความคิดเชิงระบบแก่ประชาชนเลยว่า เชื่อว่า จะไม่สามารถจับผู้ต้องหาได้แม้แต่คนเดียวครับ <laughs> คดีตากใบกำลังจะหมดอายุความ ทิ้งกันมายาวนานก็ไม่ฟ้อง อัยการก็บอกฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ใช่คนจับ อัยการก็ถูกด่ามากก็เลยต้องออกมาแถลงข่าว แต่ไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับไหนบอกหรือพยากรณ์ล่วงหน้าเลยว่า รับรองว่า ไม่ ไม่มีใครถูกฟ้องสักคนทุกอย่างจะจบลงด้วยอายุความ จะไม่มีเจ้าหน้าที่ไปตามจับบุคคลต่างๆที่เป็น จำเลยในคดีเลย อันนี้Sunai TV ปรามาสไว้ก่อนนะครับ นี่คือ Daily News เช่นเดียวกันครับ ข่าวเอ่อข่าวสดก็เหมือนกันพูดถึงสามข่าวที่ว่านี้ คือเรื่องของเงินหมื่นเรื่องน้ำท่วมและก็เรื่องคดีตากใบ ผู้จัดการ เหมือนกันครับพูดเน้นหนักไปเลยครับไปเรื่องของน้ำท่วมไม่พูดถึงสิบแปดปีสิบเก้ากันยาสยามรัฐก็เหมือนกัน พูดถึงเรื่อง เงินหมื่นที่แจกให้ประชาชน แล้วก็มีข่าวพ่วงมาคือลุงป้อม เปิดหน้าฟ้อง เด็ดพี่กับหมาแก่ก็ยังต้องพันตูกันนะฮะ ในเรื่องของคลิปหลุด แล้วก็ตอบโต้กันด้วยนิติสงคราม แนวหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องน้ำท่วม แล้วก็เรื่อง เงินหมื่น กับคดีตากใบ กรุงเทพธุรกิจ ก็เหมือนกันครับแต่เน้นเรื่องข่าวเรื่องการฟ้องร้องกันนิติสงคราม ของพรรค เอ่อ พลังประชารัฐนะครับ โดยพยายามจะพูดเหมือนกับจะ ให้กำลังใจสองปอหรือไงไม่ทราบผมก็นึกว่าสองปอไหนอ๋อปอป้อมกับปอป๊อตไอ้น้องชายเนี่ย พัชรวาทครับ ปฏิบัติการพี่น้องสองปอลุกคู่ขนานเอาเลย แล้วที่อีกวงให้ท่านเห็นก็คือการแถลงข่าวเรื่องตากใบของอัยการครับ วันนี้นี่คือ ข่าวที่ติดพันเป็นรายละเอียด นะฮะระหว่างคุณพร้อมพงษ์ ที่วันนี้ใช้การตอบโต้นิติสงครามด้วยนิติสงคราม มีการร้อง ให้ไอ้ป้อม ไม่ไปไม่ไปประชุมสภาเลยเขามีข้อบังคับอยู่ครับ ว่าถ้าไม่ไปเลยเนี่ย ขาดการประชุมเท่าไหร่เท่าไหร่หมดสมาชิกภาพ จึงเกิดการตอบโต้ด้วยนิติสงครามกับนิติสงครามระหว่าง เพื่อไทยกับ พลังประชารัฐ ย้ำอีกทีนะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญนั้นยังไม่ใช่แก้ทั้งฉบับ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่แก้ ขยับไปทีละเปาะทีละปมเฉพาะในส่วนที่ทำให้การบริหารรัฐ มันเป็นไปได้โดยยาก ค่อยๆแกะทีละส่วนแกะทีละส่วนแล้วอย่างที่ผมบอก มาตราที่สำคัญที่สุดคือมาตราสองร้อย ห้าสิบห้านะครับ ที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ ปิดท้ายรายการวันนี้ เรื่องของ ไอ้เจ้าแดง ที่บอกว่าจะ มีหนังสือมวลชนพยายามจะปั้นข่าวเป่าข่าวว่า ไอ้เจ้าแดงจะเข้ามา เอ่อ เข้ามา เล่นการเมือง ผมบอกว่าถ้าจะถ้าไอ้เจ้าแดงจะเล่นการเมืองจริงนะครับ ดูข่าวนี้หน่อยไม่ดีเหรอ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ลองทำอย่างธรรมนัสสิครับ ตั้งมูลนิธิ <laughs> ยอมเสียสตังค์หน่อย พลเอก เอ่อ อภิรัตน์นะครับ ตั้งมูลนิธิเข้า แล้วก็ขึ้นป้ายใหญ่ๆ นี่เป็นตัวอย่างลูกน้องเก่าของท่าน ธรรมนัสนี่ครับ ทานน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าป้ายเบอร์เลอร์เอาข้าวของแจกเข้าใจว่าคงจะใช้เงินส่วนตัวนะ ถึงทำได้ขนาดนี้เพราะงั้นไม่งั้นถูกร้องอีกเหมือนกัน นี่ครับ ก็เลยบอกว่า เอ่อคุณธรรมนัส ที่อยากจะแสดงบทบาท ที่ผมบอกว่า ตั้งคำถามกับท่านเรา สิ้นปีนี้จะได้มีบุญตา เห็น ธรรมนัสเอ้เห็นเห็นอภิรัตน์ เป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่นะครับ ก็ เป็น ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามชมราย